สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับอาวุธทางทหารนะครับ ที่ทางสวีเดนเนี่ยเขาส่งมอบให้กับยูเครนนะครับไว้สู้ศึกในรัสเซียนะครับ ก็คือยุทโธปกรณ์ที่มีชื่อว่า CV9040 นะครับ ต้องบอกก่อนว่า CV9040 เนี่ยมันคือยุทโธปกรณ์ประเภท IFV นะครับ หรือเรียกชื่อเต็มๆว่า Infantry Fighting Vehicles นะครับ ก็คือเป็นยานพาหนะที่ใช้สนับสนุนทหารราบนั่นเองนะครับ โดยขับเคลื่อนโดยใช้ตีนตะขาบเหมือนกับรถถังนะครับทำให้มีขีดความสามารถในการเคลื่อนที่ได้สูงมากนะครับ ใช้ได้หลากหลายภารกิจ หลากหลายภูมิประเทศนะครับ ตั้งแต่การลาดตระเวนไปจนถึงการโจมตีและสนับสนุนทหารราบนะครับ จุดเด่นของ CV9040 เนี่ยก็คือตัวเกราะนะครับ ทางสวีเดนเนี่ยได้ ชี้แจงชัดเจนนะครับว่าตัวเกราะของ CV9040 เนี่ย ผลิตจากวัสดุหลายประเภทนะครับ ให้ความแข็งแรงคงทนก็คือ มีส่วนประกอบของเหล็กอลูมิเนียมเซรามิกนะครับทำให้ได้วัสดุที่มีขีดความสามารถในการป้องกันที่สูงมากนะครับ ทนทานต่อการโจมตีทั้งจากอาวุธปืนวัตถุระเบิดนะครับ และอาวุธต่อสู้รถถังต่างๆนะครับ อีกทั้งเนี่ยยังรองรับการป้องกันนะครับ จากกับระเบิดรูปแบบต่างๆได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยมาพร้อมกับระบบที่รองรับการสู้รบในสมรภูมินิวเคลียร์ชีวรังสีนะครับ หรือ NBC นั่นเองนะฮะที่สำคัญเนี่ยมีระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยความร้อนและอินฟราเรดนะครับ อาวุธหลักเนี่ยก็คือขนาด 40 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ มีระยะครอบคลุมการปฏิบัติการ 320 กิโลเมตร สามารถ ทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกยุทโธปกรณ์หนึ่งที่ทางสวีเดนเขามอบให้กับยูเครนนะครับ แล้วผมก็เห็นว่าเป็นอีกยุทโธปกรณ์ที่น่าจะเอามาแนะนำให้ทุกท่านได้ฟังวันนี้นะครับ